สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 4 เดือนเมษายน ปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึง ราคาทอง1สลึง ราคาทอง2สลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองโอโรราทั้งนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำนะคะจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะซึ่งตลอดทั้งวันเสาร์มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะก่อนที่จะไปรับชมราคาทองตามน้ำหนักของทองนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันไปรับชมกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทอง ทอง1บาทวันนี้อยู่ที่ 25,550 บาท ทองครึ่งสลึง 3,194 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 3,694 บาท ทอง1สลึง 6,388 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 6,888 บาท ทอง2สลึงหรือทอง 50 สตางค์ 12,775 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 13,275 บาท ทอง 1 บาท 25,550 บาท รวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น 26,050 บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ